สวัสดีครับน้องๆทุกคนวันนี้พี่จุนก็จะมาสอนวาดรูปนกนะครับ แบบลายสักเนาะ แบบง่ายๆเนาะ นะครับ ก็อาจจะไม่ได้วาดแบบครบ อะไรมากมายนะครับ เอาแค่พอ ให้ดูว่าเป็นนกนะครับ สวยๆนะครับ แต่ดูก็จะวาดง่ายๆเนาะเป็นวงกลมก่อนนะครับ เราก็จะทำตรงส่วนของ ลูกตานกเนาะ นี่เป็นวงกลมนะ น้องๆก็วาดให้มันขนาด ไม่ต้องใหญ่มากก็ได้นะครับ นี่แล้วก็เพิ่มความหนาเนาะ นี่ ให้นะครับ ให้เส้นหนาหน่อยตรงขอบ ตรงรอบดวงตาเนาะ นี่ นะครับ แล้วก็ขีดมานี่ค่อยๆขีดนะครับ ขีดขึ้นมานะครับ นี่แล้วเราก็นะครับ ขีดเบาๆก่อนนะครับใช้ให้น้องๆใช้ดินสอเนาะตรงช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง ตรงหน้าผากนกเนาะ นะครับ นี่ก็เป็น ภาพที่น้องๆขอกันมาเนาะน่าจะขอกันมานานแล้วแหละ นะครับพี่จุนก็ไล่ดูแล้วโอเค นะครับ มีน้องๆขอกันมาบอกให้วาดสอนวาดภาพนกหน่อย ให้พี่จุนสอนวาดหน่อย พี่จุนก็เลย